ปากพวกแม่งพูดถึงกูหมด ไม่ว่าจะเรื่องไหนแต่กูศักดิ์สิทธิ์ขอไม่ได้ไหมครับ
เอาเลย
ปากพวกแม่งพูดถึงกูหมดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องไหนแต่กูศักดิ์สิทธิ์กับพระอาจารย์เพราะมีแต่คนก็เลื่อมใสกูผ่านวีซ่ามีบ้านมีรถโดยไม่ต้องรู้หรอกเงื่อนไขมึงบอกมึงรวยล้นฟ้ามีเงินเป็นล้าน มึงลองไปโม้แล้วคนจะเชื่อไหม ไม่ว่าจะแรปจะร้องพวกกูก็พร้อมหมดกูหยิบปากกามาวาดรำพวกกูน้ำมันจะซ้อมจด ไม่สนพวกเบี้ยที่เลี้ยราดพวกกูก็พร้อมตบกูคงสบายเพราะตอนกูตายคงมีเงินเป็นล้านเป็นมาล้อมศพ ขออีกรอบนึง เอาใหม่ครับขอใหม่เลยนะ ฟังเรื่องเล่าของกูให้นิพพานก่อนพวกคุณจะวิจารณ์สติปัญญาชนไม่เคยจะริรานไม่ว่าจะเรื่องเล่าอีศพหรือว่าจะนิทานทำไมเจอปัญหาต้องคิดนานสติมากมายสุดท้ายไปจบที่ฤทธิยาคิดไปคิดมาสิ่งที่เกิดล้วนแล้วเป็นวัฏจักรเกิดข้อโต้แย้งในใจใครมาเป็นคนวัดกันล่ะคนรวยคนจนที่สิ่งท่าไหนมาเทียบมาวัดระดับน้ำใจไม่ตีจากสังคมต่อไปก็คงต้องคัดสมัครจะรับได้ปะล่ะถ้าเกิดจะพูดให้ตรงไปเกิดมาหยาบโลนอ่ะก็อาจจะมีบางคำที่ไม่ตรงใจแต่กูก็โคตรจะสุดจะภูมิที่ได้เกิดเป็นคนไทยที่ไม่ได้สอบพอประดับคำให้แม่งต้องโดนใจไอ้ผมก็งงใจอยากจะพูดเรื่องเศรษฐกิจยาบงยาบ้าก็มีคนในประเทศไม่ก็เสพกันดิไม่รู้มันมายังไงใครนำเข้าหรือใครประดิษฐ์ต่อยพูดไปก็ไม่มีสิทธิ์ว่าวาจาพวกกูต้องปิดแม่งส่งซิกกันนินทากันมันชิบปากทันยิบโดนโมกูยิบมันทำมึงเลือดซิบมองไปเจอแต่ป๊อปไม่มี Hip-Hop แค่ฮุกมึงวางทำตามไม่มีปัญญายังคิดก๊อปมึงควรคิด stop มึงแม่ง talk shit แล้วบอกว่าเผ็ดไม่เด็ดไม่เจ็บระดับมึงแค่ซอสพริกแค่เหน็บไม่เสร็จคาเบ็ดเมโลดี้ว่าเพราะไหนมึงลองดิใครๆก็บอกไม่เก่งแต่ยังมาเบรกมึงกลับไปซ้อมดิ